ความยินดี อยากครอบครองไม่อยากเสียไปสิ่งเหล่านี้เป็นกามทั้งหมด เป็นกามเป็นอำนาจของกาม นะ หาก มีลูกศิษย์สักคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากให้ลูกศิษย์เราไปเป็นของคนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละคือกาม เนี่ยกามหวง มีความหวงมีความยึด ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเป็นเรื่องเพศเรื่องเสพสมเรื่องเสพกามไม่จำเป็น นะแค่ความยินดีพอใจเกิดขึ้นในรูปเสียงกลิ่นรส ล้วนเหล่านี้เป็นกามทั้งหมด นะยินดีในรูปเพศตรงข้ามยินดีในรูปเพศเดียวกันล้วนเป็นกามราคะ ไม่ต้องเสพสมไม่ต้องแสดงอวัยวะเพศไม่ต้องแสดงเลย แค่มีความยินดีพอใจ นะ มองเห็นปุ๊บนั่งอยู่เนี่ยเห็นคนไม่เท่ากัน เห็นคนสวยมีอำนาจมากกว่าคนไม่สวย แค่นี้แหละกามเล่นงานแล้ว มันไม่มีทางเท่ากัน แล้วเราจะอยากมองแต่สิ่งที่สวยนั้น นะมันจะมีแรงดึงดูด หากเป็นผู้หญิงก็จะอยากมองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าหล่อเข้าใจว่าหล่อเข้าใจว่าดีเข้าใจว่าเท่หากเป็นผู้ชายก็จะคิดอยากมองแต่ผู้หญิงที่เราเข้าใจว่ามันสวย คนแก่คนสาวเห็นไม่เท่ากัน คนหญิงสาวนี่จะมีอำนาจดึงจิตใจมากกว่านี่แหละคืออำนาจแห่งกาม มันเห็นไม่เท่ากันหรอก ไม่มีทาง นะ ไม่ต้องถึงกับแสดงถึงอวัยวะเพศหรอก นะไม่ต้องถึงขนาดนั้น อำนาจของกามราคะมันละเอียดอยู่ นะแต่คนจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้นอนกับคู่ครองไม่ได้นอนกับคู่ผัวตัวเมียว่าตัวเองนี่หมดกามแล้วอย่างเงี้ย เขาจะเข้าใจอย่างนั้น นะ โอ้ยทหารก็ไม่ได้นอนหรอก ทหารนะ นะยิ่งพวกทหารเนี่ยฝึกฝึกทหารสามเดือนนี่นะไม่มีโอกาสได้คิดถึงเรื่องกามเลย มันเหนื่อย พวกเนี้ยนะ เคยไปสัมภาษณ์ คนที่ไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะ อย่างครูบานัทเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์มา เชื่อไหมว่าครูบานัทเนี่ยต้องไปขอน้ำอสุจิจากเพื่อนนะ เพราะมันมันไม่มีเลย มันไม่คิดถึงพวกนี้เลยมันมันเหนื่อย นะเพราะเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนเราอยู่ในสนามรบเนี่ยใครมันจะไปเสพกัน เข้าใจไหม ลักษณะคือสถานการณ์บีบคั้นอยู่ แต่ความเป็นจริงกามไม่ได้หมดไป พอมีโอกาสมันจะโผล่ขึ้นมา กามราคะนั้น นะ ยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์เนี่ยก็บอกกามนั่นแหละ อำนาจแห่งกามอำนาจแห่งราคะ หวงครูบาอาจารย์เนี่ยอยากเป็นคนสำคัญของครูบาอาจารย์ อยากเป็นลูกศิษย์สำคัญ อยากสำคัญตนขึ้นมาเนี่ย พวกนี้ก็ล้วนเป็นกิเลสทั้งนั้น เป็นอำนาจของกามราคะกิเลส ไม่ใช่แต่เรื่องเพศหรอก พ่อกับแม่เนี่ยก็มีกามราคะ หวงลูกไม่อยากให้ลูกเราไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเงี้ย จะต่างกันตรงไหน